สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเสนอการ setting นะฮะของ Google เนื่องจาก Google มีความสำคัญมากในการค้นหาข้อมูลในยุคนี้นะครับ ก่อนใช้เราควรรู้จักการ setting นะครับ ปกติแล้ว Google ถ้าเราเปิดในเมืองไทยเนี่ยจะมี User Interface เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ User Interface ภาษาไทยนี่ทำให้เกิดความสับสนมากพอสมควร อย่างเราดูเรื่องความช่วยเหลือนะครับ พอเราอ่านความช่วยเหลือ Help ต่างๆเนี่ยจะเป็นภาษาไทยซึ่งแปลมาอย่างผิดๆถูกๆนะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยน User Interface นี่เป็นภาษาอังกฤษนะ Help ต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะพวกนี้ เราก็เข้ามาที่การตั้งค่าค้นหานะ จากนั้นเปลี่ยนตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษ แล้วอย่าลืมคลิกเลือกภาษาไทยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าเลือกหน้าค้นหาเหล่านี้ก่อนคือภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษจะคลิกให้โดย by default นะ นอกจากนั้นเราก็สามารถจะเซตค่าต่างๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับ แล้วก็จากนั้นคือจัดเก็บค่าตั้งต้นฮะครับ ตอนนี้ User Interface เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ ระบบช่วยเหลือต่างๆ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษด้วยเช่นกันนะ ซึ่งสะดวกขึ้นครับ สวัสดีครับ